พุทธังอภิปูชยามา อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ไว้ดีแล้ว ธัมมังนามาสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามา มิ ข้าพระเจ้า น้อมพระสงฆ์ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
อิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ ปุริตุสังฆปาจันโดปนาราโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวัน วะภวะ นะมะกายะนะมันดานายะนะวิภูสนายะ ยาวะเทวาอิมัสสกายะสัตถิติยายาปนายะวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุคัมหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
อันเต สาทังสัพพะราทัง ธรรมทเม พันเต ยาปะตังบุญญังสามินา โม ทิสพังสามินา บุญญังมังหังยาตะพัง สาธุ สาธุ